สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารนะครับค่ำคืนวันฝนตกจากบ้าน CuestHouse นะครับ เปิดคลิปด้วยแทมมี่จ้องเล่นกันอยู่นะฮะระหว่างปลาทูแล้วก็เบลล่า ไล่กวดกันอยู่เนี่ยเอาแล้วเอาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วพัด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 แล้ว เอ๊ะว่าไงครับพี่กวาก พี่กวากเดี๋ยวนี้ก็อ้อนนะครับ ขึ้นมานี่ถ้าไม่ลูบมีเรื่องนะฮะแต่ถ้าลูบเป็นถูกใจมีตบด้วยนี่มีซวบด้วยนะครับ แต่เขาจะมีจังหวะซวบนะเขาจะจ้องจังหวะหนึ่งก่อน แล้วเขาจะซวบที่มือเราอย่างเดียวด้วยนะครับพี่กวัก โอเค สุดหล่อประจำบ้าน พี่โจลี่ สวัสดีค่ะโจลี่เดี๋ยวนี้ก็พอเรียกได้นี่มีมาดมๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรกินก็ฉันก็ถอย <laughs> ประมาณนั้น บาลาตอนนี้บาลาต้องเปลี่ยนรอบนะครับบาลาก็ตอนนี้ก็เพราะว่าสังเกตเขาจะกลัว เขาจะโดนเนี่ยแต่แก๊งนะครับจะมีแทมมี่กับปลาทูเนี่ยบางทีชอบ กดบาระนะครับเขาก็เลย ตอนหลังก็เลยเปลี่ยนเป็นบาระเนี่ยปล่อยเป็นรอบบ่ายพร้อมกับนานะแทนเพราะว่าเป็นแมวดูน่ารักสุภาพด้วยกันทั้งคู่นะครับ พี่ เบคอนนะครับเพิ่งเก็บเข้ากรงไปก็ปล่อยตั้งแต่ช่วงแม่บ้านกลับนะครับจนช่วงเย็นเลยนะครับ ก็4 ชั่วโมงอย่างน้อยนะครับอยู่ข้างนอกมานะครับเบคอนเพิ่งเก็บเข้าไปครับ <laughs> มาทำตาหวาน มานั่งมองทำตาหวานอยู่ข้างๆนะครับพี่ปักทอง พี่แต้มบุญ แมวแม่น้องเอ้ยแมวแม่หนูนะครับแต้มบุญจ๋าหันมานี่หน่อยลูก <laughs> ยังไล่กันอยู่เลยคู่นี้ แต้มบุญโอเค แต้มบุญนี่ก็ ยังรักษาระยะห่างนะครับยังรักษาระยะห่าง เข้าใกล้ได้บ้างไม่มีของกินนะฮะประมาณนั้น นี่จอรี่เดี๋ยวนี้มานั่งเฝ้า ปะทู ลูกสาวแม่น้องจ๋าเธอ เนี่ยถ้าอยู่ข้างนอกไม่ค่อยได้จับอะครับแต่ถ้าอยู่ในกรงนี่โอ้โหอ้อนร้องเรียกอ้อนอ้อนอ้อน <laughs> เล่นกันนะแทมมี่เล่นกับ เบลล่านะฮะ แต่แก๊งชุดนี้นี่เขาน่ารักครับเขาเล่นกันดีแต่ว่ากับแมวชุดใหม่นี่เหมือนจะเข้ากันเกรงๆกันนะฮะใช่ว่าเกรงๆกันบางครั้งก็ปล่อยได้เลยครับบางครั้งก็ดูมีเกรงๆมีซวบๆกันบ้างนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่อยากให้แมวเครียดก็เลยเพิ่มรอบเอานะครับ พี่พอตเตอร์นี่ก็ต้องใบเดี่ยวอยู่นะครับ พ่อแมวตัวผู้สุดหล่อของเราพี่พอตเตอร์เอล ค่ะ แต่ว่ารักมนุษย์สุดใจเหมือนเดิมครับ เมื่อวานนี้ป้าปุ๋ยก็เอาออกมาเล่นด้วยเนี่ยดูมาจะมาขวักเรียก คนเก่ง เนี่ยดูดิรักขนาดไหนอะรักคนมากนี่เขาไม่ออกเล็บเลยนะ แบบรู้อะครับแต่กอดเราไว้ดูดิ เอ็นดูอะครับพอตเตอร์เนี่ยเอ็นดูเขามากอะ แต่เสียดายเขาเข้ากับแมวด้วยกัน พูดยากอะเนี่ยเธอปะถูก็ไปแหย่เขา บางอารมณ์เขาก็อยากเล่นนะแต่บางอารมณ์เขาก็แรงแล้วแมวตัวอื่นเขาก็กลัว ไปไล่กันแต่กวนเก่านี่ปัญหาครับซวบกันวิ่งไล่กันเป็นปกติเลยฮะแต่ไม่ได้เล่นกันรุนแรงกันมาก <laughs> นี่ เดี๋ยวดูนะฮะชักกันไป ดูว่าตัวไหนตัวไหนเอาละเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตัวไหนจะพุ่งตัวไหนจะพุ่งก่อน มาแชมพูเข้มนวดเมื่อกี้ปล่อยไป2 ชั่วโมงนะครับ เอ๋ ว่า เมื่อตอนช่วงสัปดาห์ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์มาฮะเป็นพี่คิมนวดนะฮะซวบกับพี่แทมมี่ จ๋า เพิ่งเก็บเข้ากรงไปเมื่อกี้นะครับ นี่เขาพักไปเป็นเมื่อกี้ จ๋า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  ส่วนแชมพูเหมือนเดิมครับเมื่อกี้นี้ส่องกล้องมาดูนี่ตอนที่ปล่อยเขาเดินอิสระนี่โอ้โหคึกครับวิ่งเล่นอยู่ตัวเดียวครับเล่นกับของเล่นนะฮะ วิ่งเล่นวิ่งนะเล่นกับของเล่นสีชมพูนั่นนะฮะกระโดดข้ามกระโดดหงายอยู่ นะครับ แต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมฮะไม่ให้มันเข้าใกล้พอจังหวะผมเปิดกล้องมาแล้วพอเปิดไฟเปิดประตูข้างล่างปุ๊บวิ่งพรวดเข้ากับเข้ากรงเลย นะ สาวน้อยประจำบ้าน กระโดดได้แล้วนะครับตอนนี้กระโดดขึ้นไปนอนตอนแรกยังห่วงว่าเขาจะไม่ขึ้นนอนชั้นบนเนาะ2ชั้นบนเนี่ย ตอนนี้ทุกครั้งที่เข้ามาเนี่ยเขาจะโดดขึ้นไปนอนชั้นบนได้แล้วนะครับดูกระโดดคล่องอะไรคล่องขึ้นเยอะเลยครับนะ นะครับก็จะได้เปิดพร้อมกับบาระนะครับคู่นี้อยู่ด้วยกันนะฮะแมวสุภาพทั้งคู่ โอเค แม่ติ่มอยู่ไหนเมื่อกี้อ้าวแม่ติ่มหายเมื่อกี้ตอนแรกนอนอยู่ที่โอ่ง ติ่มซาม ออกไปข้างนอกป่ะวะ ข้างนอกพอดีฝนตกครับแต่ว่าอากาศก็เย็นๆดีก็เลยมาเปิด ประตูระบายอากาศหน่อย ถ้าตกหนักมากฝนสาดก็จะปิดประตูแล้วก็เปิดแอร์ให้เขาอยู่แทน <laughs> พี่กวักเดี๋ยวนี้ตามนะไปไหนนี่ตามตาม กวักนี่น่ารักกวักนี่คือไม่อะไรกับใครเลยเป็นแมวตัวผู้ที่ไม่อะไรกับใครเลยจริงๆฮะน่ารักมากดู ตามมานวลเนียอยู่แถวเนี้ยครับพี่กวักช่วงนี้ นอนแปะเฝ้าจ๋าสุดหล่อละมุนเธอ เวลาแม่ติ๋มหายไปไหนเนี่ย ประกาศตามหาแม่ติ๋มซ้ำนะครับ อ๋อนี่เจอแล้ว ติ๋มขอถ่ายนิดนึงนะคะ จ้าเอ๋เขาอยู่มุมเดิมเลยเนี่ยพอออกจากกรงมาได้เนี่ยก็มาอยู่มุมเดิมเลย แต่ว่าพอเคาะปุ๊บก็วิ่งเข้ากรงนะครับก็ดีฮะตอนนี้เริ่มรู้รูทีน <laughs> นี่ก็ตามไปทุกที่ครับ พี่กวักทอง จ้องอย่างเงี้ยจ้องอย่างเงี้ยต้องระวังฮะหันมาจ้องฟับเนี่ยจะหันมาซวบ อ่ะโอเคทักทายนะครับสวัสดีรอบค่ำวันฝนตกจากบ้าน CuestHouse นะครับ น้องแมวทุกตัว สบายดีครับสบายดีฮะสบายดีมีการจัดรอบกันใหม่เล็กน้อยนะฮะ แต่โดยรวมเฉลี่ยทุกตัวก็เดินกัน2ชั่วโมงบวกๆกันทุกตัวครับแต่ถ้าเดอะแก๊งนี่ก็ทั้งคืนไปเลยครับ12ชั่วโมง ยาวๆกันไปนะครับ บางตัวก็4ชั่วโมงนะครับบางตัวก็2ชั่วโมงฮะแล้วแต่ ตามรอบที่จะเข้ากันได้นะก็อยากให้น้องแมวได้อยู่ข้างนอกกันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับที่นี่ โอเค ฝากเผื่อคนที่เพิ่งเข้ามาดูด้วยนะครับน้องแมวที่เห็นที่นี่ทุกตัวเลยนะครับเป็นน้องแมวรอบ้านนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับเป็นน้องแมวหาบ้านอยู่นะครับ มาทำตาหวานทำตาหวานเนี่ยมองหน้าทำตาหลี โอเคครับเป็นน้องแมวรอบ้านนะครับก็สนใจทักทายเข้ามาได้นะครับ มีสแกนบ้านนะครับแมวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับขอให้คุณแค่พร้อมรักที่จะดูแลน้องทั้งชีวิตนะครับของเขานะครับ ทักมาได้นะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ